เข้าใจไว้ว่ามีทหารไม่ทำอะไร มีไว้รับใช้ท่านไง มีไว้ดูแลว่าท่านเดือดร้อน เข้าใจไหมแล้วความเดือดร้อนเนี่ยมันไม่ใช่ไม่เกิดหลายคนอย่าประมาทว่ามันไม่มีอะไรมันไม่รบกันแน่นอนชายแดนก็ไม่เห็นต้องรบกันไอ้ที่มันไม่รบอยู่วันนี้เพราะเขาทหารเขาเฝ้าอยู่ไง ถ้าไม่มีทหารเฝ้าอยู่ชายแดนนะมันเข้าหมดละโจรผู้ร้ายอาชญากรรมข้ามชาติมาหมด ผู้ก่อการร้ายกันเหตุเข้ามาได้หมด เพราะเขาไปขึงพืชอยู่ชายแดนเขาลำบากอยู่นั่นไงล่ะนั่นคือทหารตำรวจตำรวจตามชายแดน ทางทะเลเหรอทะเลข้างบนเนี่ยเราพอจะโอเคมีเรือแต่มันก็เก่ามันก็ต้องหาใหม่บ้าง เพื่ออะไรเพื่อลาดตระเวนแสดงกำลังว่าเส้นเขตแดนไทยอยู่ตรงไหน นะไอ้ไมล์สองร้อยนอติคอนไมล์ทะเลมันนิดด้านน้ำของเราเองถ้าไม่มีเรือลาดตระเวนเลยเหรอเดี๋ยวว่าสลัดก็เกิดขึ้นอะไรก็เกิดขึ้นอีกนั่นคือต้องมีฐานเรือ ทำไมต้องมีใต้น้ำเรายังไม่เคยรู้ว่าใต้น้ำของเราที่ลึกหลายๆฟาทอมเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างอ่าวไทยน่ะมันตื้นแน่นอนแต่ฝั่งอันดามันอีกฝั่งของเราเนี่ยมันเป็นทะเลทะเลใหญ่มหาสมุทรเชื่อมโยงไปโน่น แล้วรอบบ้านเขาก็มีหมด เมื่อเขาลงไปแล้วแล้วเราไม่ลงไปเราจะไม่รู้เรามีอะไรข้างล่าง เมื่อไม่มีเราก็ไม่รู้จะป้องกันยังไงเราไม่แน่ใจหรอกครับว่าวัน